สาขาเราเปิด เจ็ด วันนะคะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่ง ปิด สิบแปดจุดสามศูนย์ ค่ะ ลูกค้าก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าตรงย่านบริเวณนั้นนะคะ มันเป็นมหาอุทกภัยอะค่ะ เมื่อปี ห้าสี่ น้ำท่วม เยอะมาก
ปีห้าสี่นะคะก็น้ำท่วมอะค่ะก็ที่สาขาก็ท่วมที่บ้านตัวเองก็ท่วมด้วยค่ะแต่ว่าสาขาเราก็ยังเปิดทำการปกติอะค่ะแต่พอมันท่วมแล้วอะค่ะที่บ้านก็ก็มีปัญหาด้วยเราก็ท่วมเหมือนกันเราก็เลยต้องออกจากบ้านนะคะแล้วก็ที่แบงก์ใหญ่อะค่ะเขาก็หาที่อยู่ให้ก็คือไปพักรวมกันนะคะมีรถรับส่งอะค่ะจากที่นู่นมาถึงที่ที่สาขา
ท่วมก็เอ่อเกินเมตรหกสิบอะค่ะหน้าอกได้ช่วงแรกๆอะค่ะ เราก็จะ มีรถในส่วนของรถที่ทางธนาคารนะคะจัดเตรียมไว้ให้ซึ่งเขาก็จะ รับส่งเฉพาะพนักงานสาขาเราสาขาเดียวแต่ก็ระหว่างทางอะค่ะถ้ามีคนโบกก็คือเราก็ให้ขึ้นนะคะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะลำบากในเส้นทางนั้นน่ะ
เราคุยกันนะคะตกลงกันว่าเราจะไม่ปิดเราจะอยู่ให้บริการลูกค้ากันนะคะ ก็มีสลับวันหยุดอะไรกันเนี้ยค่ะเพื่อที่จะ ไม่ต้องเดินทางกันลำบากมากอะค่ะ
น้ำนี่แบบว่าสูงมากแหละ เราบอกว่าวันนี้ เรายังต้องเปิดบริการนะ เพราะว่า ลูกค้าเนี่ย เหมือนฝากความหวังไว้ที่เราอะค่ะ เพราะละแวกนั้นมันไม่มีเลย คือมันเหมือนเขาเป็นครอบครัวของเราอะถึงเวลาลำบากเราก็ไม่อยากจะทิ้งครอบครัวเรานะ เราแค่เป็นส่วนเล็กๆของธนาคารเนี่ย เราก็ภูมิใจนะ ที่ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือเขาในยามที่เขาลำบากที่สุด มันเป็นเหตุการณ์ที่เราทุกคนจะไม่ลืมนะคะ ลูกค้าเนี่ยทำให้เราเปลี่ยนทัศนคติตั้งแต่วันนั้นเลย เพราะว่าเหตุการณ์นี้
คุณป้าค่ะเขาต้องการที่จะโอนเงินนะคะไปไปให้ลูกเขาบอกว่าเขาใช้ระยะเวลาค่ะเดินทางจากเขตสายไหมอะค่ะมาถึงที่ตลาดอะค่ะนานมากเขาออกจากบ้านนะคะตั้งแต่แปดโมงมาถึงที่สาขาเนี่ยก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งคืออีกหนึ่งชั่วโมงอะค่ะสาขาก็จะปิดแล้ว ก็คือพอคุณป้าเขาเข้ามาถึงอะค่ะคุณป้าก็ร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะคือแบบแกก็ตื้นตันแกดีใจที่แบบว่า ลูกแกค่ะจะได้เงินเพื่อที่ไปซื้อซื้อนมให้หลานอย่างเงี้ยค่ะ
คุณป้าเขาก็ยกมือไหว้ขอบคุณ เราก็รู้สึก ร้องไห้ตื้นตันใจอะค่ะ การเดินทางของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลจากสาขา เขาฝ่าฝ่าน้ำท่วมมา ซึ่งเราเข้าใจเขาไง
ลูกค้า ทำให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจ เขาตั้งใจมาหาเรา เราต้องบริการเขาให้ดีที่สุด เพราะว่าส่วนหนึ่งของการที่จิตใจที่เขาตั้งใจจะมาให้บริการเนี่ย มันต้องมามาจากตรงนี้ของเขาด้วย เขาต้องรู้สึกว่าเขาอยากมา อยากมาช่วย เพราะเขาได้รับมาเยอะแล้ว เหมือนอย่างที่เราบอกไงคะว่าองค์กรไม่ทิ้งเรา ลูกค้าไม่ทิ้งเรา
พนักงานธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาตลาดยิ่งเจริญ เข้าใจลูกค้าด้วยความจริงใจ คือหัวใจของการบริการ Customer Focus iSCB.